ห่างหายกันไปนานแล้วสำหรับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับ Assassin's Creed Shadow และค่ายเกมอย่าง Ubisoft ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พวกเขายังต้องเจอกับมรสุมมากมายที่ตามหลอกหลอนพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็มีข่าวหลุดออกมาว่าตัวเกมจะมีการใช้ระบบ Battle Pass แถมทางผู้อำนวยการเกมเองก็ยังออกมายอมรับว่าเกมตอนนี้กำลังอยู่ในสภาพย่ำแย่ และวิบากกรรมภาคต่อในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วย ซื้อ สาม ซอง เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท และ สาม กระปุกแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับ จากหลายๆเหตุการณ์ที่พวกเราได้นำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันไป ทุกคนก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีแล้วว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Ubisoft ต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหนาสาหัสเอาการตั้งแต่การเปิดตัวเกมฟอร์มยักษ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จไปจนถึงการตัดสินใจที่สร้างความไม่พอใจกับผู้เล่นทั่วโลก จนเกมเมอร์ทุกคนต่างก็พร้อมใจกันสาปส่งแบบไม่มีชิ้นดี สถานการณ์เหล่านี้ทำให้บริษัทเกมที่เคยเป็นดาวรุ่ง และเป็นตำนานรุ่นบุกเบิกของวงการเกมต้องพยายามเป็นอย่างมากเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของเขาให้กลับคืนมาให้ได้โดย ซี อี โอ ของ Ubisoft ก็เคยออกมาชี้แจงเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ตอนนี้บริษัทพวกเขากำลังอยู่ช่วงของการฟื้นฟู โดยพวกเขามีเป้าหมายชัดเจนและยิ่งใหญ่ว่าจะกลับมาสู่ยุคทองของบริษัทที่พวกเขาเคยทำเอาไว้เมื่อครั้งอดีต ซึ่งความพยายามในส่วนนี้ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่การปรับลดค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบริษัทเท่านั้น เพราะ Ubisoft ยังได้มีการดึงตัวอดีตพนักงานหลายร้อยคนกลับมาร่วมงานอีกครั้ง เพื่อผสมผสานประสบการณ์จากอดีตที่พวกเขามีให้เข้ากับทิศทางบริษัทใหม่ที่กำลังจะมุ่งไปดังนั้นการกลับมาของอดีตทีมงานเหล่านี้จึงถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการคืนชีวิตให้กับเหล่าโปรเจกต์ระดับตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียงเอาไว้ให้กับพวกเขาในอดีตสำหรับ Assassin's Creed ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผลงานระดับเรือธงของ Ubisoft แฟรนไชส์นี้สร้างรายได้มากมายมหาศาลให้กับบริษัทไปแล้วมากกว่า สี่พัน ล้านเหรียญในช่วงเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ยังไงก็ตามด้วยการพัฒนาและการเลื่อนเปิดตัวเกมภาคใหม่ล่าสุดของพวกเขาอย่าง Assassin's Creed Shadow มันก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทอยู่พอสมควรทั้งในแง่ของเวลาและงบประมาณ จากที่เคยคาดการเอาไว้ว่าพวกเขาน่าจะเสียเงินเพิ่มไปแล้วมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านเหรียญหรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งมาจากการเลื่อนการวางจำหน่ายในครั้งนี้ และนอกจากความตั้งใจของ Ubisoft อีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญของพวกเขาก็คือความต้องการที่จะแก้ไขความสมดุลระหว่างโลกแห่งประวัติศาสตร์กับโลกสมัยใหม่ภายในแฟรนไชส์เกมเรือธงพวกเขา โดยเฉพาะในภาคใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกดราม่าอย่างต่อเนื่อง พวกเขาก็บอกว่ามีความตั้งใจจะปรับปรุงปัญหาที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการเล่าเรื่องในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าแฟรนไชส์ Assassin's Creed นั้นมีจุดเด่นอยู่ที่การผสมผสานระหว่างเรื่องราวประวัติศาสตร์ กับการสืบสวนสมคบคิดในโลกยุคปัจจุบัน แต่หลังจากการจากไปของตัวเอกยุคปัจจุบันอย่างเดสมอนด์ในภาคที่ สาม นั่นทำให้โครงเรื่องในยุคปัจจุบันเริ่มขาดความชัดเจนและกลายเป็นจุดอ่อนของเกมนี้ ตรงส่วนนี้ Ubisoft เองก็ยอมรับว่าที่พวกเขาตัดสินใจจบเส้นทางของเดสมอนด์ในภาค สาม ไปนั้น มันส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องในระยะยาวเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามที่จะสานต่อเรื่องราวผ่านเหตุการณ์ต่างๆ แต่มันกลับทำให้เรื่องราวทั้งหมดภายในเกมกลายเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ง่าย และสูญเสียความซับซ้อนที่เคยดึงดูดผู้เล่นไป นี่จึงทำให้การขับเคลื่อนเนื้อเรื่องในยุคปัจจุบันกลายเป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจ ถ้าต้องเอาไปเปรียบเทียบกับการสำรวจประวัติศาสตร์ในภาคนั้นๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักที่เคยทำในซีรีส์ที่ได้รับความนิยม และในการเข้าสู่ยุคที่ สาม ของแฟรนไชส์เกมลอบสังหารตำนาน ทางด้านของมาร์ค อเล็กซิส โคเต้ ผู้อำนวยการของ Ubisoft เขาได้อธิบายถึงเป้าหมายใหม่ของทีมผู้พัฒนาให้กับทุกคนได้ฟัง โดยพวกเขามีความตั้งใจที่จะนำเสนอเนื้อเรื่องที่ยกระดับประวัติศาสตร์ให้กลับมาเป็นหัวใจหลักของเกมนี้อีกครั้ง เขาบอกว่าเนื้อเรื่องในยุคปัจจุบันของเกมจะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นส่วนที่ส่งเสริม และช่วยเพิ่มมิติให้กับการเดินทางผ่านเรื่องราวในอดีต มากกว่าการบดบังความสำคัญของประวัติศาสตร์ไป จากนั้นเมื่อต้องพูดถึงเกมภาคล่าสุดอย่าง Assassin's Creed Shadow โคเต้ก็บอกว่า Ubisoft ตั้งใจจะสำรวจธีมใหม่ๆ ที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำ ตัวตน และอิสรภาพ โดยจะสะท้อนให้ผู้เล่นได้เห็นว่าประวัติศาสตร์นั้น สามารถกำหนดปัจจุบันและอนาคตที่มันจะส่งผลถึงตัวเราได้ จากนั้นเขาก็ตั้งคำถามถึงการควบคุมและการใช้ความรู้ในอดีตเพื่อกำหนดอนาคต สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เกมสามารถสื่อสารกับประเด็นที่มีความร่วมสมัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เสรีภาพกับการควบคุม พลังของความรู้ ความตึงเครียดระหว่างความปัจเจกบุคคล และความสอดคล้องของยุคสมัย โดยทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นผ่านมุมมองของบริษัทที่พวกเขาตั้งใจจะนำเสนอ นอกจากนี้โคเต้ยังบอกว่า Assassin's Creed Shadow จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างพื้นฐานให้กับการเปลี่ยนแปลงทิศทางการเล่าเรื่องของภาคต่อๆไปในอนาคต และเมื่อต้องพูดถึง Assassin's Creed Shadow แล้ว สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือดราม่ามากมายที่บริษัทและผู้พัฒนากำลังโดนชาวเน็ตถล่มยับมาตั้งแต่ช่วงต้นปี ลากยาวมาถึงช่วงท้ายปี เกี่ยวกับตัวละครหลักของเกม และการบิดเบือนประวัติศาสตร์ที่ชาวเกมเมอร์ยอมรับไม่ได้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆติดตามเรื่องราวมาในช่วงแรกๆ ก็จะเข้าใจกันดีว่าเหล่าผู้บริหารของ Ubisoft โดยทั่วไป มักจะหลีกเลี่ยงการแสดงจุดยืนที่ชัดเจน เกี่ยวกับประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือโปรดิวเซอร์อย่างโคเต้กลับเลือกที่จะไม่ปล่อยผ่านและออกมาพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา โคเต้อธิบายว่าการยึดมั่นในประวัติศาสตร์นั้น หมายถึงการเปิดรับมุมมองที่หลากหลายของมนุษย์ โดยไม่ถูกลดทอนคุณค่าลงไป เขายกตัวอย่างใน Assassin's Creed Shadow ที่เน้นเรื่องของตัวละครทั้งในแบบสมมุติ อย่างนาโอเอะนินจาสาวจากญี่ปุ่น และก็ยาสึเกะซามูไรชาวแอฟริกัน ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเป็นตัวละครที่มาจากประวัติศาสตร์จริงๆ ถึงแม้ว่าการนำเสนอซามูไรผิวดำในยุคศักดินาญี่ปุ่น มันจะกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามและข้อถกเถียงมากมาย นอกจากนี้นาโอเอะก็ยังต้องเผชิญกับความคิดในแง่ลบเกี่ยวกับเพศของเธอด้วยเช่นเดียวกัน โคเต้เน้นย้ำว่ายาสึเกะนั้นเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเรื่องราวของผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาท้าทายค่านิยมทางสังคม และจับอาวุธในช่วงสงครามนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆด้วยเหมือนกัน และถึงแม้ว่าทั้งตัวละครนาโอเอะและก็ยาสึเกะนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และตัวละครสมมุติก็ตาม แต่พวกเขากลับสะท้อนให้เห็นถึงการปะทะกันระหว่างโลก วัฒนธรรม และบทบาทที่แตกต่างกัน การมีอยู่ของตัวละครเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญหลักของเรื่องราวที่ Assassin's Creed ตั้งใจจะนำเสนอ โดยโคเต้อ้างว่านี่ต่างหากล่ะที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อน และการเชื่อมโยงในประวัติศาสตร์ร่วมกันกับมนุษยชาติ ตลอดการบรรยายของโคเต้นั้นได้เน้นย้ำว่า Assassin's Creed ใช้ประวัติศาสตร์เป็นแกนหลักของเกม และเนื่องจากประวัติศาสตร์เองนั้นก็มีความหลากหลายโดยธรรมชาติ เกมเหล่านี้จึงสามารถสะท้อนสิ่งเหล่านั้นออกมาได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาอธิบายอย่างชัดเจนว่าความมุ่งมั่นที่นำเสนอความหลากหลายของ Ubisoft ตั้งอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์ และความเคารพต่อมุมมองที่หลากหลาย ไม่ใช่การผลักดันวาระสมัยใหม่เหมือนที่หลายคนคิด นอกจากนี้โคเต้ยังยืนยันอีกว่าการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แต่ก็ควรแยกแยะให้ชัดเจนจากการโจมตีที่เกิดขึ้นมาจากความไม่ยอมรับความแตกต่าง หรือว่าความหลากหลาย เขายอมรับว่าสภาพแวดล้อมของทีมงานในตอนนี้สร้างความยากลำบากให้กับทีมพัฒนาเป็นอย่างมาก เนื่องจากทีมของพวกเขาต้องเผชิญกับคำโกหก ข้อมูลที่บิดเบือน และการโจมตีจำนวนมากทางโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้คนภายในทีมรู้สึกท้อแท้เท่านั้น แต่มันยังส่งผลกระทบร้ายแรงต่อกำลังใจของพวกเขาอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังแสดงถึงความภาคภูมิใจในทีมพัฒนาของ Assassin's Creed Shadow ที่ยังคงเดินหน้าทำงานต่อด้วยความมุ่งมั่น และยึดมั่นในจุดยืนของเกมซีรีส์นี้มาโดยตลอด ถึงแม้พวกเขาจะต้องเผชิญกับกระแสวิจารณ์และแรงกดดันอย่างหนัก แต่เขาก็ยังเน้นย้ำว่าถ้าหากปล่อยให้ความกลัวหรือคำขู่ปิดกั้นเสียงของพวกเขา หรือทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเชื่อ นั่นก็เหมือนกับเป็นการสูญเสียพลังและความคิดสร้างสรรค์ไปทีละน้อย จนสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็จะเลือนหายไปจนสิ้น ในช่วงท้ายของการบรรยาย โคเต้ยังชี้ให้เห็นอีกว่า วิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับความเกลียดชัง ก็คือการสร้างผลงานที่แสดงถึงความหลากหลาย และความงดงามของโลกออกมา พร้อมกับถ่ายทอดจินตนาการที่มันสามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความคิดสร้างสรรค์ก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่มากกว่าความหวาดกลัว และยังเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้คนได้อย่างแท้จริง และพอเข้าสู่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ก็ได้มีประเด็นใหม่ผุดขึ้นมาให้พวกเราได้เผือกกันอีกครั้ง เมื่อมีผู้ใช้งาน Reddit ปริศนาคนหนึ่ง ที่ออกมาตั้งโพสต์เปิดเผยข้อมูลลับของ Assassin's Creed Shadow ซึ่งพูดถึงการมีอยู่ของระบบ Battle Pass ที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม ตามข้อมูลที่หลุดออกมา ผู้เล่นต้องทำภารกิจประจำวัน เพื่อสะสมเหรียญในเกม โดย Battle Pass นี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ระดับด้วยกัน ที่จะมอบรางวัลในรูปแบบของไอเทมตกแต่งมากมาย นอกจากนี้ในโพสต์ดังกล่าวก็มีการนำรูปภาพต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นนี้มาให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันมากมาย ซึ่งทำให้ข่าวลือนี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นหลายเท่าตัว ในขณะเดียวกันเกมเมอร์จำนวนมากที่ได้เห็นข้อมูลในส่วนนี้ต่างก็วิจารณ์กันอย่างหนักเกี่ยวกับการกระทำในครั้งนี้ของ Ubisoft หลายคนตั้งคำถามว่าบริษัทต้องการอะไรกันแน่เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเองก็ออกมาเคลมอย่างมั่นใจว่าตัวเกมภาคนี้จะเหมือนกับภาคไหนมาก่อนแต่การเพิ่มระบบ Battle Pass เข้ามาอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกมใช้เวลาในการเล่นนานจนเกินไปทำให้หลายคนมองว่ามันเป็นการก้าวถอยหลังแทนที่มันจะกลายเป็นการก้าวไปข้างหน้าแทนต้องรู้ก่อนว่า Ubisoft นั้นถูกเหล่าเกมเมอร์ด่ามานานแล้วเกี่ยวกับการใช้ระบบ Microtransaction เพื่อหารายได้จากผู้เล่นยกตัวอย่างเช่นในภาค Odyssey ที่เคยเสนอขายแพ็กเกจเสริมเพื่อเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่นหลังจากภารกิจบางอย่างที่มีระดับสูงเกินกว่าที่ผู้เล่นจะผ่านได้ซึ่งการนำระบบ Battle Pass มาใช้ใน Assassin's Creed Shadow นั้นอาจเปิดโอกาสให้มีการทำ Microtransaction ในรูปแบบใหม่ที่ถูกมองว่าเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นเนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยมีการนำระบบ Battle Pass เข้ามาก่อนเลยท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของชาวเน็ต Ubisoft เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดพวกเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น Ubisoft ระบุผ่านโพสต์ใน Reddit ว่ารางวัลทั้งหมดนั้นจะสามารถปลดล็อกได้ฟรีๆโดยไม่มีระบบสมาชิกแบบเสียเงินหรือ Battle Pass แบบเสียค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องผู้เล่นจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาและภารกิจต่างๆได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มพร้อมกับบอกว่าพวกเขาจะมีการอธิบายรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกครั้งก่อนการเปิดตัวเกมในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นการตอบกลับแบบด่วนจีหลังจากที่มีข่าวและภาพหลุดเริ่มแพร่กระจายออกไปแน่นอนว่าในสายตาของชาวเน็ตยังคงไม่ค่อยเชื่อใจในคำแถลงการของพวกเขาในครั้งนี้สักเท่าไหร่และล่าสุดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีข่าวใหม่น่าสนใจเกิดขึ้นอีกครั้งเนื่องจากพี่โคเต้ได้ออกมายอมรับจากปากของตัวเองว่าแม้แต่ทีมผู้พัฒนาที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาด้วยมือพวกเขาก็ยังมองว่าเกมนี้มันแย่ที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเล่นมาเลยด้วยซ้ำหลังจากที่พวกเขาได้ทดลองเล่นมันภายในบริษัทซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Ubisoft ตัดสินใจเลื่อนวันวางจำหน่ายเกมนี้ออกไปเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่จากปัญหาภายในหลายประการของ Ubisoft จึงได้มีการเลื่อนเปิดตัวไปเป็นปีหน้าในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์เพื่อให้มีเวลาในการปรับปรุงและพัฒนาเกมเพิ่มเติมในงาน External Development Summit โคเต้ได้เปิดเผยเบื้องหลังการพัฒนาเกมนี้โดยเขายอมรับว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของโปรเจกต์ทีมพัฒนาในตอนนี้ก็มีแต่นักพัฒนาเกมมือใหม่กันทั้งนั้นโดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของทีมไม่เคยมีประสบการณ์ในการพัฒนาเกมมาเลยด้วยซ้ำและในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา Ubisoft ได้มีการเปิดให้พนักงานได้ทดลองเล่นเกม Assassin's Creed Shadow ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับความพร้อมวางจำหน่ายที่สุดซึ่งพนักงานหลายคนที่ได้เล่นมาพวกเขาต่างก็ลงความเห็นตรงกันว่าตัวเกมยังมีปัญหาอีกหลายจุดและอาจจะได้รับคำวิจารณ์ในด้านลบจากแฟนๆมากกว่าถ้าพวกเขาเปิดตัวเกมนี้ออกไปให้กับผู้เล่นจากความคิดเห็นดังกล่าวทำให้ Ubisoft ตัดสินใจกลับไปทบทวนตัวเองอีกครั้งและก็เลื่อนการวางจำหน่ายออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเกมสามารถตอบสนองความคาดหวังของผู้เล่นได้ และยังคงมาตรฐานของแฟรนไชส์ Assassin's Creed ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อถึงวันต้องเปิดตัวจริง จนถึงตอนนี้ประเด็นดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับ Ubisoft และก็เกมของพวกเขาอย่าง Assassin's Creed Shadow ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงเลยง่ายๆ และดูเหมือนว่าจะเป็นภาระที่หนักหน่วงมากๆสำหรับ Ubisoft ที่จะกอบกู้ชื่อเสียง และเรียกความเชื่อมั่นจากแฟนเกมให้กลับมาอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ